ขยี้ ANIME นะครับ วันนี้เราจะอยู่กับตัวอย่างโลกอันสมบูรณ์แบบตอนที่ 89 เช่นเดิมครับ วันนี้ใครอยาก donate ใครอยากแบบเฮ้ยเห็นพี่ปักขยันลงคลิปจังเลย อยากช่วยค่าแบบน้ำมะนาวข้าวลูกอมสามารถด้านซ้ายมือ ปกติเอาแบบเล็กๆเล็กๆเขาบอกมองไม่ชัด ดังนั้นเอาแบบใหญ่ๆไปเลย อ่ะขึ้นนานไม่ได้อย่าโดนด่านะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากับตัวอย่าง โลกอันสมบูรณ์แบบตอนที่ 89 มีอะไรน่าสนใจมาก ต้องบอกได้เลยครับ ตอนนี้เนี่ยมัน หลังจากเย่ฉานปรากฏกายนะต้องบอกเลยว่าโอ้โห ในนิยายเนี่ยเขาจะเรียกว่า1คน2หน้า เพราะมีความสวยในแบบคลับคล้ายคลับคลากัน แต่ น่ารักกันอีกแบบคนละแบบ ในนิยายเนี่ยจะบอกว่าหน้าตาเนี่ยนะมีความคล้ายคลึงแต่ว่าไม่เหมือนซะทุกอย่างนะครับ ต่อให้เป็นร่างหลักกับร่างรองนะอ่ะไปเริ่มกันเลยกับตรงนี้เนาะตรงนี้เนี่ยเย่ฉานพอมาเห็นแล้วเห็นว่าเฮ้ยร่างรองแต่งงานกับมนุษย์ที่บนโลก มันทำให้นางเนี่ย รู้สึกโมโหมาก เพราะนางเป็นคนที่ถือตัวมากนะครับเป็นคนที่แบบเป็นนางฟ้าบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ดีๆร่างรองจะมาแต่งงานกับมนุษย์เดินดินนักโทษได้ยังไงต่อให้คนที่แต่งงานเนี่ยจะเป็นจักรพรรดิมันก็ไม่ได้ยอมไม่ได้เด็ดขาด พอซื้อหาวเห็นนางโจมตีไม่พักนะครับพยายามแบบไม่ให้ร่างตัวเองเนี่ยมาปะทะเพราะไม่อยากให้ร่างตัวเองแปะเปื้อนบริสุทธิ์ไร้ราคี ซื้อหาวเห็นแล้วมันฉุนเว้ยอาการแบบเฮ้ยมึงจะดูสูงส่งเกินไปเปล่าได้ มีการแบบหันมาดูเย่ฉานข้างๆด้วยนะครับ ตอนก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นชุดแดงตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้วอันนี้ชุดพร้อมรบ หันมาดูแบบคนรักตัวเองนะครับข้างๆแล้วก็มาดูเปรียบเทียบหน้ากันเฮ้ยไม่เหมือนกันนี่หว่าแต่มีสองร่าง แล้วมันต้องบอกว่ามันจะมีการแบบกวนตีนนะแต่งงานกับร่างหลอกเฮ้ยแต่งงานกับร่างรองแล้วเนี่ยแต่งกับร่างหลักด้วยไหมแถมไปเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แต่เย่ฉานไม่เล่นด้วยครับเย่ฉานคือใช้พลังในฐานะตัวนางเนี่ยปล่อยพลังลงมาเลยปล่อยหินแบบเหมือนเขาเรียกอุกกาบาต ร่วงลงมา แต่สิ่งที่เราเห็นนะครับคือซื้อหาวไม่มีถอยเลยซื้อหาวไม่ถอยไม่พอนะครับ กลับเข้าร่วมพุ่งชนแบบเต็มกำลังอัตราศึก บุกเข้าไปพร้อมกับเย่ฉานฉากนี้เนี่ยสวยมากนะเป็นการที่แบบโอบเอวเย่ฉานนะครับร่างรองแล้วก็ปะทะกับอุกกาบาตที่แบบรอยล่องลงมาแล้วก็ใช้ทวนวงเดือนในมือเนี่ยฟาดเข้าไปหนึ่งที ทวนวงเดือนนะครับได้รับพลังปานมังกรมาจาก ตาประทับ ของจักรพรรดิด้วยดังนั้นเนี่ยบวกกับพลังในตัวของซื้อหาวอุกกาบาตที่ถูกส่งลงมาครับเละเป็นโจ๊กทำอะไรไม่ได้อย่างที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปกันก่อนว่าตราบใดถ้าซื้อหาวรบ ในพื้นที่นะครับของประเทศหินผาตัวเขาเนี่ยจะมีพลังที่108วิชาไม่สามารถทำหาอะไรได้ เขาเรียกว่า OP อ่ะพลังแบบ จะเรียกว่า เกือบเข้าขั้นอนันต์นะเพราะตราบใดที่ยังมีพลังให้ใช้เรื่อยๆซื้อหาวมันก็เติมพลังได้เรื่อยๆ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับขนาด เย่ฉานเนี่ย ร่างหลักนะยังแทบ จะทำอะไรซื้อหาวไม่ได้ขนาดปล่อยพลังโชว์ความอำนาจในฐานะเทพธิดา อย่างที่เห็นครับ ซื้อหาวถึงกับใช้แบบทวนวงเดือนชี้หน้าเลยและยืนคู่กับเย่ฉานร่างรองโอ้โห ทั้งเท่ซะเหลือเกิน และในจังหวะนะครับมีเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยต้องทำศึกและกลัวว่าเย่ฉานร่างรองจะได้รับอันตรายเพราะตอนนี้พลังนางยังไม่ได้โดนปลดผนึกซื้อหาวยังผนึกพลังไว้ ก็เลยเหมือนกับสร้างม่านพลังนะครับออกมาป้องกันเพื่อไม่ให้นางเนี่ยโดนลูกหลงเขาเรียกว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยกัน จะได้ไม่โดนลูกหลงนะพอเย่ฉานเห็นอาการนั้นเนี่ยก็มีอาการ มึนๆนะแต่ก็ไม่ได้แบบ มึนอะไรมากนัก แต่ผิดคาดเนี่ยว่าซื้อหาวเป็นห่วงนางมีแบบใช้นะม่านพลังมาป้องกันด้วย แต่ม่านพลังนั้นเนี่ยป้องกันได้จริงครับแต่มันไม่ได้ป้องกันพลังจิตที่ทั้งคู่เนี่ยสื่อสารต่อกันอย่าลืมนะทั้งคู่เป็นคนคนเดียวกันถึงแม้ว่าจะแยกร่างออกจากกันก็ตาม ดังนั้นพลังที่เป็นเหมือนพลังจิตในการสื่อสารกันเนี่ยมันยังใช้ได้ นะเหมือนจิตวิญญาณพอการสื่อสารกันทั้งคู่ก็จะเหมือนกับสัมผัสและพูดคุยจากระยะที่มันมีกำหนดกันได้รู้สึกถึงกันได้นั่นเอง พอมาคุยเนี่ยมันจะได้รู้นะครับว่าร่างหลักจะมีความที่เหนือกว่าร่างรอง นั่นเองด้วยความเป็นร่างหลักไงก็ค่อนข้างจะเหนือกว่า มีการนะแต่ร่างรองเนี่ยค่อนข้างจะสู้ไม่ค่อยได้ ร่างรองจะมีอาการเหมือนกับว่า ด้อยกว่านิดๆพอโดนพลังจิตที่กระแทกมาทางด้านเย่ฉานนะร่างหลักอยากจะให้เย่ฉานร่างรองกลับไปกับนาง กลับไปด้วยกันถ้ากลับไปเนี่ยมันจะได้แบบจบๆเพราะนางจะได้ฆ่าร่างรองทิ้งแล้วก็ให้กำเนิดร่างรองใหม่ นะครับแล้วต่อไปนางก็จะไม่มีเขาเรียกว่าราคีหรือว่ามีมนทินอะไรทั้งนั้น เรื่องนี้นะครับทางเย่ฉานร่างรองเนี่ยรู้อยู่แล้ว แต่ตัวนางนะครับไหนๆก็แยกมาแล้วอะแล้วมีความนึกคิดของตัวเองจะยินยอมให้เขาฆ่า คนนะเว้ยไม่ใช่ปลาจะฆ่ากันง่ายๆ ซื้อหาวเห็นจังหวะนั้นครับก็มีการใช้พลังเนี่ยของตัวเองเพื่อเป็นเกราะป้องกันกำบังนะครับ ออกมาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นในจังหวะที่เกิดการปะทะและโจมตีกันส่วนวิชาที่โจมตีในนั้นเนี่ยหลังจากพลังจิตนะครับก็จะเป็นนี่ครับ เป็นนกสีม่วงนี้เป็นเหมือนกับปากษานะครับแต่เป็นปากษาที่อยู่ในตระกูลใดตระกูลหนึ่ง ต้องบอกงี้ก่อนว่าเหล่าบรรดาปักษาเทพเจ้าทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมีตระกูลยิบย่อยแยกกันออกไปอีกตระกูลพญานกปีกทองตระกูล อะไรดีอะ บ้านบานตะไทยอะเยอะนะเรื่องเนี้ย แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพญานกพญาอะไรถ้าไม่โดนซื้อหาวเอามาเรียนวิชาก็โดนกินเป็นอาหารน่ะนั่นแหละนะครับงานหลักของพี่แกกินอย่างเดียว และในจังหวะที่นะพญานกเนี่ยพยายามโจมตีมาด้วยเป็นเคล็ดวิชาเนาะซื้อหาวก็ใช้ทวงวงเดือนบวกกับพลังปานนะที่ตัวเขามีอยู่สามารถป้องกันการโจมตีของเจ้า วิชาดังกล่าวได้ ทวนวงเดือนได้รับพลังนะปานไปอีกก็เลยเป็นการเสริมส่ง ให้นะซื้อหาวจะโอพีนิดๆในจังหวะซื้อหาวนะก็ทำลายเขาเรียกว่าเหมือนกับฟาดทวนเนี่ยไว้ปัง ทำให้ไอการตอบโต้จาก ทางด้านนะวิชาพญานกก็กระเด้งไงครับผมเขาเรียกว่ากระเด็นน่ะกระแทกกับตำ เรียบร้อยครับ นกดังกล่าวก็ เขาเรียกว่าทำลายวิชาไป สู้กับซื้อหาวไม่ได้พอเย่ฉานเห็นแล้วเนี่ยว่าเฮ้ย ขนาดวิชาที่นางฝึกมามันจะสามารถชนะซื้อหาวได้ เอาเนี้ยแหละมันจะเป็นการปะทะที่เพิ่มระดับหรือยกระดับมากขึ้น เพราะบอกแล้วว่ามนุษย์คนนี้ไม่ได้ธรรมดาซื้อหาวเองก็ไม่ได้สนใจแล้วมองไปแบบเอาเข้ามาดิครับ จัดมีอะไรจัดเข้ามาพร้อมรับเสมอ ในจังหวะฉากนี้จะเห็นได้ว่าเย่ฉานเริ่มเรียกเตานะครับเตาเป็นเหมือนว่าเตาหลอมเตาปรุงโอสถเป็นเหมือนกับเตาที่ซื้อหาวเนี่ยเคยไป แช่นะครับเคยใช้ หลายๆอย่างอะไรครับเตาส่วนเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับเตาโอสถที่เราเห็นกันแบบในเรื่องสัพยุทธ์อะไรประมาณนี้เตากลมๆแต่นี่แม่งมาเป็นเตาสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเลย เตาดังกล่าวนะมีการเรียกแบบหูฟ้าฝนคะนองเมฆสายฟ้า แสดงอิทธิฤทธิ์ก็เป็นเหมือนศาสตราวุธชนิดหนึ่งต้องบอกงี้ก่อนว่าเป็นเหมือนศาสตราวุธชนิดหนึ่ง แต่ซือหาวเองจะยอมเหรอครับตัวเขาเองเนี่ยก็เรียกสายฟ้าแต่เป็นสายฟ้าที่เป็นเหมือนสายฟ้าเพลิง สีส้มๆแบบมีเพลิงส่วนอนุเป็นสายฟ้านะสีฟ้าที่ ออกเป็นเหมือนสีน้ำทะเลแบบ ช็อตนี้เนี่ยน่าจะอลังการพอสมควรซือหาวกำลังนับรวบรวมพลังปราณแล้วก็ใช้พลังในการตอบโต้กับอาวุธดังกล่าวที่ซือหาวเรียกมา แต่วิชาที่ซือหาวใช้เนี่ย มันเป็นเหมือนมีกีบดอกบัวนะรอยล่องออกมาจากตัวเขาไอ้วิชานี้เนี่ยเวลาเดินไปมันจะมีดอกบัวนะคอยขึ้นตามทางเดิน แต่การที่จะได้เคล็ดวิชานี้มาบรรลุระดับอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีความแข็งแกร่งด้วย แต่รอบนี้ซือหาวไม่ได้แบบใช้เดินแล้วมีดอกบัวบานอะไรประมาณนั้นแต่ซือหาวใช้ในรูปแบบของที่เรียกว่าหนักกว่าเดิมแล้วยิ่งใหญ่กว่าเดิมเขาเรียกว่าเล่นใหญ่เล่นหนัก จะสู้กับคนที่มาจากเบื้องบนแล้วเป็นถึงเทพธิดาบริสุทธิ์เนี่ยแห่งสำนักปิดฟ้าจะเล่นแบบเบาๆไม่ได้ต้องเล่นชุดใหญ่ไฟกระพริบ สังเกตนะว่าซือหาวใช้พลังในการปะทะเนี่ยหนักมากแรงด้วย เนี่ยครับดูฉากนี้ได้เลยว่าฉากนี้เป็นการแบบใช้ดอกบัวนะเตรียมตัวปะทะกันแบบ จัดเต็ม แต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้นะเป็นเพียงแค่ การปะทะกันชุดหนึ่งก่อนเย่ฉานเนี่ยมีไม้ตายอยู่แต่ไม้ตายเก่าซือหาวเองก็ไม่อยากเจอเหมือนกัน รู้ไหมครับว่าซือหาวใช้วิธีใด ใช้กระดูกขั้นสูงสุดที่อยู่ในร่างกายตัวเองกระดูกที่เป็นวัฏจักรสามารถทำให้เวลาเนี่ยหรืออายุคุณมากขึ้นได้หรือจะลดลงก็ได้นี่แหละครับคือวิชาของกระดูกที่2ของซือหาวนะครับกระดูกแรกเนี่ยถูกซื้อเยี่ยไปแล้วนี่คือกระดูกที่2ที่ก่อกำเนิดขึ้นมา แล้ววิชาวัฏจักรนี้แม่งโอพีจัดเลยอ่ะถ้าทำให้กลายเป็นเด็กพลังปราณคุณก็ลดกลับกลายเป็นเด็กแต่ระยะเวลามันจะอยู่เพียงชั่วครู่เท่านั้นตามกำหนดอย่างเช่น2วิ3วิอะไรก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้ อ่ะเป็นไงล่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เราเนี่ยก็มาสนุกกันประมาณนี้เนาะไปแล้วจ้า